ออกรากยังออกรากยังกวาง
ออกแล้ว
ดูนะลุ้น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 
หนูขอดึงได้ไหมอ่ะ
เอาค่อยๆดึงค่อยๆดึง
ค่ะ
อึ๊บ
เอ้
ว้าว
ยออกแล้ว
สวยงามครับ
เราจะปักเข้าไปยัง
ราก ใบกวักมรกตที่เราชำไว้เมื่อ1 เดือนครึ่งที่แล้ว ตอนนี้ออกรากมาสวยงามมากยาวเลยครับ จั๊บครัวกันเองสวัสดีครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆพี่ๆมารับชมนะครับต้นไม้ประดับไม้มงคลที่ปลูกไว้ข้างบ้าน ค่อยๆสะสมทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ซื้อมาบ้าง ขอเพื่อนบ้านมาบ้างนะครับ มีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นบันไดเศรษฐีนะครับ ชื่อเพราะความหมายดี สองต้นนี้ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอก ต้นนี้เป็นลิ้นมังกรแคะนะครับ ซื้อมากระถาง100 บาท แยกออกปลูกได้2กระถาง อันนี้เป็นสับปะรดสี ตอนนี้เฟิร์นข้าหลวงซื้อกระถางเล็กมานะครับ กระถาง35 บาท นี่ก็เป็นภูด่าง ขอเขามานะครับ มาปักชำ นี่เป็นว่านงาช้างนะครับ ตัดจากต้นแม่มาเสียบปักชำ ตัวนี้จะเป็นว่านรวยไม่เลิกนะครับซื้อมา1กระถางมาแยกปลูกได้2กระถาง รวยไม่เลิก ตัวนี้เป็นแสงจันทรา ใบสวยงามมากครับ ตัวนี้จะเป็นเศรษฐีก้านทอง ซื้อมากระถางเล็กเรามาเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ ไผ่กวนอิมเงินกวนอิมทอง เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นรวยไม่เลือกอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่แยกออกมาปลูก อันนี้ออกดอก ออกดอก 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 ออกดอกมาเป็นอย่างนี้ รวยไม่เลิกนะครับ อันนี้เป็น ว่านสี่ทิศ ต้นว่านสี่ทิศนะครับ นี่เป็น พลูทอง วานสี่ทิศ อันนี้เป็นหน้าวัวนะครับต้นหน้าวัว ตัวนี้เป็นฟิโลเดนดรอนทอง ข้างๆนี้ก็จะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นชื่ออัญมณีแดงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดซื้อมา ตัวนี้เป็นกุมารทองเรียกทรัพย์นะครับ กุมารทองเรียกทรัพย์ ตัวนี้คือ วาง ตัวนี้น่าจะเป็นหยกกาญจนานะครับ ก้านสีขาว ใบสีเขียว ข้างๆนี้ก็เป็น เศรษฐีใหม่ ข้างๆนี้ก็คือ เปปเปอร์ด่าง ก็เศรษฐีเรือนนอกอีกต้นหนึ่งอีกกอหนึ่งนะครับ เศรษฐีเรือนนอก ตัวนี้เป็นภูด่างนะครับ ซื้อมากระถางเล็ก30 บาท เรามาแยกปลูกออกใส่กระถางใหญ่ แล้วก็ทำหลักเข้าขึ้นมาอย่างนี้ครับ ทำหลัก ข้างในนี่เป็นไม้ไผ่ แล้วก็ เอากาบมะพร้าวพันแล้วก็ลวดพันทำหลักให้เขาขึ้นแบบนี้นะครับ อาจจะใช้ระยะเวลาสักนิดนึง ครับ ภูด่าง อันนี้เป็น นึกชื่อก่อนนะครับแป๊บนึง อันนี้น่าจะเป็นนับเงินนับทองนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ซื้อมากระถางต้นกระถางเล็กมาเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ ตัวนี้จะเป็นต้นนางพญาค้าทองนะครับ ดูสีสันที่ลายใบ นางพญาค้าทองนะครับต้นลักษณะ ใบแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกวักมรกตนะครับ ขอกิ่งพันธุ์จากเพื่อนบ้านมา ชำในกระถางประมาณเดือนครึ่ง เขาก็เริ่มแตกใบอ่อนออกมานะครับ กวักมรกต อันนี้ว่านงาช้าง ต่อมาครับ พลูราชินีหินอ่อน สีสันสวยงามครับ พลูราชินีหินอ่อน ซื้อมา1กระถางนะครับ1กระถาง100 บาท กระถางกี่นิ้วไม่รู้จำไม่ได้แล้ว พลูราชินีหินอ่อนแยกออกปลูกได้1 2 3 4 5 6แยกออกปลูกได้6กระถางนะครับ พลูราชินีหินอ่อน ต่อมา ต้นนี้ครับ ฟิโลเบอร์กิน ดูลายใบเขาครับสีสันสวยงาม ฟิโลเดนดรอนเบอร์กิน นี่นะครับ ต่อมานะครับต้นนี้ ฟอร์มใหญ่ใบสวยเปลี่ยนกระถาง ทองนพคุณนะครับ ทองนพคุณ ชื่อเพาะเป็นมงคลนะครับ ใบสวยงามมากทองนพคุณ ต้นต่อมานะครับอันนี้เป็นก้ามปูหลุด ซื้อมา1กระถางใหญ่ แยกได้1 2 3 4 5แยกมาได้5กระถางนะครับ ก้ามปูหลุด เลี้ยงไว้ตอนนี้ เขาจะแตกพุ่มออกมานำไปห้อยนะครับ ย้อยสวยงามมาก ก้ามปูหลุด ใบข้างบนจะเป็นลายลักษณะนี้นะครับ แต่ด้านล่างจะเป็นสีม่วงแบบนี้ ก้ามปูหลุด ต่อมาเป็น งาช้างบอนเซล เหมือนเดิมครับซื้อมา1กระถาง ซื้อมา1กระถางแยกออกได้3กระถางเล็ก นี่ครับ งาช้างบอนเซล ตัวนี้จิ๋วๆนี่คือเศรษฐีขอดทรัพย์นะครับ ขอ เพื่อนบ้านมาเศรษฐีขอดทรัพย์ต้นยังเล็กๆอยู่ ต่อมาเป็นค้าใบเงิน ค้าใบเงินนะครับ สีสันสวยงามครับใบ ด้านล่างจะเป็นอีกสีหนึ่ง ค้าใบเงิน ข้างๆกัน ต้นอะไรนี้ จำได้ไหม รับโชคครับรับโชค นึกออกแล้ว ตอนนี้ซื้อมา ต้นรับโชค ชื่อเพาะนามงคลนะครับ ตัวนี้เป็นต้นนางกวัก ต้นนางกวักขอขุดนี่เข้ามาเลยครับ ขุด งอกใหญ่มาแล้วก็ตัดออก ตัดรอเวลาเขาแตกใบมาใหม่ เดือนกว่าแล้วครับเดือนครึ่งแล้วได้ใบมาประมาณนี้ ต้นนางกวักนะครับ ตัวนี้เป็น ค้าขุนแผน นี่ครับลายใบสวยงามค้าขุนแผน ต่อมาเป็นสับปะรดสีนะครับ สั่งลาซาด้ามา สั่งมา1 2 3 4 5 5 ต้นมาแบบไม่ติดรากนะครับ เรามาเพาะชำเลี้ยงต่อ สับปะรดสี ที่เห็นใบไม้ร่วงนี่คือปลูกอยู่ใต้ต้นไม้นะครับแสงแดดร่มลำไรไม่ชอบแดดจัดไม่ชอบแดดจัด แดดร่มลำไรนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งไม้มงคลนะครับ แยกจากกระถางแม่ ว่านหางจระเข้นะครับ แยกมาได้6กระถาง เลี้ยงดูเขารอวันเจริญเติบโตนะครับไม้มงคลทั้งนั้นนะครับ ว่านหางจระเข้ ข้างๆนี้เป็น เสน่ห์จันแดง สั่งซื้อลาซาด้ามานะครับ2หัว คือต้นนี้ กับต้นนี้ เสน่ห์จันแดง ชำใส่ถุงนี้ประมาณ1เดือนแล้วนะครับแตกใบออกมา1ใบ ตัวนี้เป็นถุงเงินถุงทองนะครับ ถุงเงินถุงทองไม้มงคล สั่งซื้อลาซาด้ามาเช่นเดียวกัน ต้นประมาณ สั่งซื้อมาต้นประมาณ ไม่ใหญ่ครับต้นประมาณขนาดนี้ ไม่ถึงคืบ เลี้ยงมาเรื่อยๆตอนนี้แตกใบเป็น3ใบแล้ว ต้นต่อมานะครับ ลิ้นมังกรดาบเงิน ลิ้นมังกรดาบเงินนะครับ สั่งซื้อลาซาด้ามา3ต้น มาเพาะชำเลี้ยงดูรอวันที่เขาเจริญเติบโตต่อไปนะครับ ลิ้นมังกรดาบเงิน สีสันสวยงามนะครับ ต่อมานี้คือวาสนานะครับ ต้นวาสนา แยกมาจากต้นแม่ตัวเล็กๆมาชำไว้รอเขาติดรากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นอะไรน้องกวาง
แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทองชื่อเพราะความหมายดี แยกจากต้นแม่มานะครับได้1 2 3 4ได้4ถุง4กระถาง ตัวนี้เป็นเตยหอมนะครับเตยหอมเตยหอมบ้านเรา ทำอาหารทำขนม เตยหอม ตัวนี้เป็นฤาษีผสม ไปที่ร้านเขาบอกว่าต้นทรงไม่สวยโซไม่สวยต้นทรงไม่สวย <laughs> ก็เลยขอซื้อมาในกระถางละ20 บาท เราก็มาเลี้ยงดูต่อครับ เอามาเลี้ยงดูต่อ ฤาษีผสมนะครับ ต้นนี้คือต้นลางทอง ขอหัว เพื่อนบ้านมาได้3หัวนะครับ ขอมาแต่ยังไม่มีใบเลยขอแต่หัวมา1 เดือนครึ่งผ่านไปนะครับ ใบเริ่มยาวมาสวยงาม ว่านลางทองนะครับ ต้นลางทอง ส่วนอันนี้นะครับคือเราปักชำใบกวักมรกตไว้ ชำโดยใบนะครับ ชำลงดินผสม ขุยมะพร้าว ปุ๋ยคอกแล้วก็ดิน ตัวนี้ชำได้ประมาณ1 เดือนครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าออกรากยัง ออกรากยังออกรากยังกวาง
ออกแล้ว
ดูนะลุ้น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 
หนูขอดึงได้ไหมอ่ะ
เอาค่อยๆดึงค่อยๆดึง
ค่ะ
อึ๊บ
เอ้
ว้าว
ยออกแล้ว
สวยงามครับ
เราจะปักเข้าไปยัง
ราก ใบกวักมรกตที่เราชำไว้เมื่อ1 เดือนครึ่งที่แล้ว ตอนนี้ออกรากมาสวยงามมากยาวเลยครับ เดี๋ยวรออีกสักประมาณ2 อาทิตย์หรือครึ่งเดือน เดี๋ยวเราจะนำลงไปใส่ถุงดำนะครับถุงเพาะเลี้ยงดูต่อไปนะครับ นี่ครับวิธีการชำกวักมรกตง่ายๆโดยการชำใบนะครับรากเยอะเลย ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ